การล่าหมีกริซลี่ด้วยระบบการล่าอย่างมีชั้นเชิงของเหล่าฝูงสุนัขพันธุ์ฮัสกี้ ซึ่งหากดูเผินๆเราจะมองเห็นว่าการเอาชีวิตรอดในครั้งนี้ เปรียบเสมือนฝูงหมาป่ากำลังเผชิญหน้ากับหมีหนุ่มท่ามกลางความหนาวเย็นที่ปกคลุมไปด้วยหิมะและป่าสน ซึ่งหมีกริซลี่ก็ไม่ได้เกรงกลัวกับฝูงสุนัขแต่อย่างใด ซ้ำยังหันมาตอบโต้เมื่อสุนัขตัวไหนเข้ามาเฉียดใกล้ พร้อมกับถอยหนีเมื่อฝั่งสุนัขหยุดการโจมตี โดยไม่รู้เลยว่านั่นอยู่ในแผนของการจู่โจมในครั้งนี้ ของฝูงหมาป่าที่กำลังรอจังหวะฝังเขี้ยวเมื่อถึงเวลา โดยหมีนั้นจะถูกต้อนให้วิ่งไปในพื้นที่โล่งๆ ส่วนเหล่าสุนัขก็พากันวิ่งตามไป ด้วยการสลับหน้าที่กันอย่างเป็นระบบ โอบล้อมและเกาะกลุ่มกันเป็นฝูง รอบๆตัวหมีหนุ่มเหมือนรูปตัว C และตัว U จากนั้นก็สลับหน้าที่กันเข้าไปกัดและเห่า เพื่อก่อกวนศัตรูที่ตัวโตกว่า ตัวหนึ่งหยุดอีกตัวหนึ่งก็จะวิ่ง สลับตำแหน่งลดการใช้พลังงาน และเป็นการพักในช่วงเวลาสั้นๆ ซึ่งแตกต่างกับหมีหนุ่มที่แม้จะดูใหญ่โตกว่า แต่ต้องวิ่งต่อเนื่องอยู่ตัวเดียว โดยไม่มีฝูงคอยหลอกล่อ หรือเปลี่ยนตัวให้ได้พัก และนั่นก็คือจุดอ่อนระหว่างฝูงสุนัขกับหมียักษ์ผู้โดดเดี่ยว ตอนนี้หมีหนุ่มมีเพียงสิ่งเดียวที่ทำให้ยืนหยัดอยู่ได้ นั่นก็คือประสบการณ์และความกล้า ที่พร้อมจะประจันหน้ากับสุนัขทุกตัวที่เข้ามาก่อกวน ส่วนเหล่าสุนัขก็ยังคงแบ่งหน้าที่กันรอจังหวะและโอกาส เหมือนฝูงปลาที่ตอดเอาอาหารชิ้นใหญ่อยู่ในน้ำ ตัวไหนถูกหมีไล่ก็จะล่อหมีให้วิ่งตาม อีกตัวเห็นโอกาสเผลอก็จะเข้าไปทำการกัดหมีต่อ วิ่งไล่ไปพร้อมๆกันวัดพลังกันจนลิ้นห้อย ซึ่งหากสังเกตฝูงหมาป่าดีๆ ก็จะสังเกตเห็นว่า แท้จริงแล้วมันไม่ใช่วูฟหรือหมาป่า แต่มันคือสุนัขล่าเนื้อพันธุ์ฮัสกี้ โดยเราจะสังเกตจากปลอกคอที่สวมอยู่ เนื่องจากเหล่าสุนัขนั้นเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา รวมไปถึงแสงที่สาดส่องลงมา อาจทำให้การประมวลผลของภาพออกมาไม่ชัดเจน และพุ่งเป้าจุดสนใจไปที่การล่า จนพลาดในการสังเกตไปได้นั่นเอง มาติดตามการโต้กลับของหมีหนุ่มกันต่อ ซึ่งตอนนี้ดูเหมือนว่าจะเริ่มงับและจัดการกับสุนัขบางตัวบ้างแล้ว แต่เมื่อตัวหนึ่งถูกขย่ำสุนัขอีกตัวก็จะเข้าไปเสริมทัพในทันที เพื่อตัดจังหวะทำให้หมีไม่สามารถจัดการกับสุนัขตัวนั้นได้อย่างเด็ดขาด พร้อมกับต้องหวาดระแวงแม้อยู่ในจุดที่ได้เปรียบก็ตามหมีกริซลี่ต้องวิ่งพร้อมกับต่อสู้ต่อเนื่องในเวลาเดียวกันไม่มีเวลาให้หยุดพัก แตกต่างกับเหล่าสุนัขที่จัดทีมอย่างมีระบบระเบียบอย่างเหนียวแน่น เข้าไปฉกกัดแล้วถอยหนีสลับหน้าที่กันตลอดเวลา ตัวไหนเหนื่อยก็ถอยมาพัก ตัวไหนพร้อมหักก็เข้าไปเสริม จนหมีหนุ่มเริ่มหมดแรงและอ่อนกำลังลง วิถีธรรมชาติกำลังสอนให้เห็นว่าพลังที่มากมายเพียงหนึ่งเดียว ย่อมสยบต่อแผนการของฝูงนักล่าที่พร้อมใจกันจู่โจม อย่างไม่ลดละ เมื่อถึงจังหวะนาทีทองที่รอคอยนั่นเอง หมีหนุ่มใช้พลังเฮือกสุดท้ายเพื่อดิ้นรน ทนสู้มาจนถึงจุดที่เรียกว่าหมดสิ้นหนทาง ท่ามกลางคมเขี้ยวและเสียงเห่าของฝูงฮัสกี้มีเจ้าของ ในแถบ阿拉สกาทางตอนเหนือของทวีปยุโรป ความพ่ายแพ้ของหมีหนุ่มในครั้งนี้ สอนให้เราเห็นถึงระบบที่สมบูรณ์ในการล่า ของสุนัขฮัสกี้เป็นอย่างดี เปรียบได้กับความสามัคคีและทีมเวิร์กที่รวมเป็นหนึ่งเดียวนั่นเอง